เวลาเราขึ้นทางชันแล้วขึ้นไม่ไหว อันดับแรกที่คนส่วนใหญ่จะทำคืออะไรครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราในช่วง หนึ่ง นาทีกับ Safety Thailand สำหรับรถสไตล์ adventure นั้น อุปสรรคที่เราจะเจอส่วนใหญ่ก็คือทางชัน ด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์ เวลาเราขึ้นทางชันแล้วขึ้นไม่ไหว อันดับแรกที่คนจะทำกันก็คือกำคลัตช์เพื่อป้องกันเครื่องยนต์ดับ แต่กลับกันเวลาเรากำคลัตช์ปุ๊บรถมันจะกลายเป็นเกียร์ว่าง ถอยหลังลงมา อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้นั่นเอง ถ้าเราขึ้นไม่ไหวครับ ให้เราปล่อยให้เครื่องยนต์ดับ Engine Brake จะช่วยป้องกันล้อไม่ให้ล้อมันไหลนั่นเอง รถจะหยุดได้โดยปลอดภัย ส่วนในการออกตัวนั้นจะมี riding position เข้ามาเกี่ยวข้อง โดยที่เราจะโน้มตัวไปด้านหน้าเพื่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลก ยกตัวอย่างเช่น ชันมากเราก็ต้องโน้มตัวไปด้านหน้ามาก สอง การใช้คันเร่งและการใช้เบรก ถ้าเราใช้คันเร่งมากเกินไป หรือเราปล่อยคลัตช์เร็วเกินไปอาจจะทำให้ล้อฟรี รถไม่สามารถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ หรืออีกอย่างหนึ่งใช้คันเร่งน้อยเกินไป หรือปล่อยคลัตช์ช้าเกินไป ก็จะทำให้รถไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เช่นเดียวกัน การใช้คันเร่งและการใช้เบรก เหยียบเบรกหลังให้แน่นเพื่อป้องกันรถไหล จังหวะที่เราปล่อยคลัตช์ให้เราเพิ่มคันเร่งพร้อมกับปล่อยเบรกหลังจะออกตัวได้อย่างถูกต้องนั่นเอง อย่าลืมนำเทคนิคดีๆ ไปฝึกฝนและไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง เพื่อความสนุกและความปลอดภัยในการขับขี่ทุกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda